สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell เรียกได้ว่าช่วงนี้กำลังมาแรงเลยนะครับกับ ต่ายอรทัยนะจัดเต็มเลยนะครับกับราชินีสาวดอกหญ้านะเรียกได้ว่าไลฟ์มารัวๆเลยนะครับคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเลยนะฮะแชร์กันกระหน่ำไฟลุกเลยกับราชินีสาวดอกหญ้าต่ายอรทัย ซึ่งตอนนี้นะครับในช่วงเวลานี้บอกได้เลยว่าเธอเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะในเรื่องของการจัดเต็มเมคอัพพลิกสุดชีวิตสุดขีดเลยนะครับสุดขั้ว เรียกได้ว่าเป็นสายฝอจากสาวเรียบร้อยนะครับในมาดของนางเอก มาดของ ราชินีสาวดอกหญ้าเปลี่ยนลุคไปเป็นสายฝอนะเรียกได้ว่าปังแทบจำไม่ได้เลยทีเดียวนะครับสายฝอตัวแม่เลย ไม่ได้เห็นบ่อยกับลุคนี้นะครับที่สวยฟาดแรงเฉียวนะครับทาอายไลเนอร์กรีดจนแบบโอ้โหสวยจนแทบจำไม่ได้ขนาดนี้เลยนะฝีมือ Make Over นะของใคร จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับเพราะว่า เธอคนนี้เป็น Beauty Blogger ด้วยนะครับก็คือนัทนิสามณียูทูบเบอร์ชื่อดังอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังด้วยนะครับเจ้าของรายการสะบัดแปรงนะซึ่งตอนนี้เนี่ยคือจัดเต็มแปลงโฉมสาวดอกหญ้าลุคคือแบบโอ้โหสวยจึ้งเลยนะครับจาก ลุคราชินีสาวดอกหญ้าเนี่ยแปลงโฉมมาเป็นนางพญาสายฝอเลยนะแต่ชุดที่ใส่เนี่ยต่ายยังขอแจมด้วยผ้าไทย ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเรียกได้ว่าชุดที่ใส่เนี่ย ก็ยังไม่ถือว่าโป๊และฉูดฉาดนะครับแต่ว่าเป็นชุดไทยประยุกต์ให้สมกับ inner ที่เธอเป็นราชินีสาวดอกหญ้าผสมผสานลุคระหว่างสายฝอนะครับเข้า แจมด้วยผ้าไทยเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับผู้หญิงหัวใจอีสานที่เธอเนี่ยชูจุดยืนนี้มาตลอดนะครับแล้วก็ถ่ายรูป action คู่กับใครเอ่ยก็คือคุณนัทนิสามณีนะก็คือ beauty blogger ชื่อดังนะครับนี่ก็คือแบบโอ้โหโห้งเกินต้านเลยนะเรียกได้ว่าไฟลุกกันทีเดียวเชียวนะสำหรับงานนี้บอกได้เลยว่า FC เนี่ยเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกระหน่ำโซเชียลเลยเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยที่ นัทนิสามณีสามารถแปลงโฉมต่ายอรทัยจากสาวเรียบร้อยเนี่ยเป็นสาวเปรี้ยวนะครับแล้วก็เป็นสาวเฉียวสายฝอได้อย่างชนิดแบบ เปลี่ยนลุคตื่นตาแตกกันเลยทีเดียวเชียวนะไม่คิดเลยว่าจะได้เห็น ลุคนี้ ลุคนี้ของต่ายอรทัยคือปึ้ง จึ้งนะครับแล้วก็จริตคือฟาดฟาดนะขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะที่ทำให้เห็นลุคนี้ของ แม่ต่ายอรทัยเป็นบุญตาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่ต่ายที่มาสะบัดแปรงในครั้งนี้ด้วยนะไม่แต่งก็ว่าสวยแล้วพอยิ่งแต่งยิ่งโคตรละสวยแต่งแบบนี้บ่อยๆนะพี่ต่ายคือคนต่อไปบอกเลยคนต่อไปที่ทาง Beauty Blogger จัดให้นะหลายๆคนก็เห็นลุคของต่ายอรทัยแล้วนะก็อยากจะจับจองตัวไปเป็นพรีเซนเตอร์กันเลยทีเดียวนะฮะแบบ ลุคเธอคือได้นะครับแล้วก็มีคนบอกมาว่า เธอเนี่ย ก็คือคุณแม่ต่ายอรทัยเนี่ยพอแต่งออกมานะครับ คือแบบอย่างที่บอกคือโฮ่งโลกตะลึงแล้วนะครับ หน้าตาดันไปแอบละม้ายคล้ายคลึงกับเฟิร์สหวัง นะเฟิร์สหวังก็คือนางงามนะครับ นางงามเฟิร์สหวังหน้าละม้ายคล้ายคลึงมากๆนะครับ ลองหาลอง search ข้อมูลได้เลยนะ ความโหนกความกรามนะครับ สาวอุบลเนี่ยเขาปังมาตั้งแต่สมัยพี่ยุ้ยรจนานะแล้วก็ความเป็นต่ายอรทัยนะครับ คือด้วยความที่ว่าหน้าเขาเป็นคนหน้าหวาน เป็นสาวดอกหญ้านะครับสไตล์นางเอกสไตล์แอปทักษอรนะพอแต่งออกมาปุ๊บเป็นสายฝอคือจริตคือปังเลย คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ แต่เป็นการเปลี่ยนที่ดีมากๆเลย เราก็อยากจะเห็นต่ายอรทัยลุคนี้มานานแล้วนะครับ แต่พอได้เห็นปุ๊บก็เหมือนกับเป็นการทำให้เหล่ากระเทยไทยนะครับ แล้วก็เหล่าบรรดาลูกเล็กเด็กแดงนะที่ทำสายแฟชั่นเนี่ยคือต่างคนก็ต่างตะลึงเลยนะว่าโอ้โหแม่ต่ายเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะครับ จากสาวหวานเป็นสาวสวยเฉี่ยว fierce มากๆนะครับ อันนี้ก็ต้อง ขอชื่นชมคนแต่งหน้านะครับ Make Up Over นะครับ จากนัทนิสามณีด้วยนะที่แต่งแม่ต่ายออกมาได้ดีมากๆเลยนะ ชอบทุกลุคที่เป็นพี่ต่ายแล้วกันนะครับ ชอบทุกลุคที่นางเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็นางกล้าที่จะ change ตัวเองในแบบที่นางไม่เคยทำมาก่อน อันนี้คือขอชื่นชมจริง ๆ สุดยอดมากๆเลยนะครับนะโอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ